ปากีซึ่งมันไม่ได้เหมือนแบบประเทศใดในโลกสถานะของเขาด้วย เขามีปัญญาที่จะเลี้ยงเราให้รอดก่อน มีปัญญารับผิดชอบ 2 3 4 ก็เอาไปเลยค่ะ คนแรกได้บ้านได้รถ คนที่สองให้ไปอยู่กับต๊อปมันก็ไม่ได้ อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขวัญเนี่ยห่างหายจากการทำคลิปยาวแบบนั่งพูดแบบนี้ไปนานมากๆเลยนะคะ ลงแต่คลิปสั้นอย่างเดียว และถ้าเป็นคลิปยาวก็จะเป็นคลิปที่ออกนอกบ้านซะมากกว่านะคะ และวันนี้ได้โอกาสก็เลยมีเวลามานั่งพูดคุยกันนะคะ คิดดูว่าไม่ได้ทำคลิปนั่งพูดคุยแบบนี้นานจนลืมไปว่า ฉันจะต้องเริ่มพูดอะไรก่อนดีทุกคนคิดดูสิมันก็เลยแบบต้องแบบปรับอยู่สักพักหนึ่งนะคะ กว่าจะมานั่งพูดกว่าจะมานั่งจำได้แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นานหรอกเพราะว่าปกติก็คือพูดได้อยู่แล้วจำได้อยู่แล้ว แต่ว่าคือมันไม่ได้ทำนานไงก็เลยใช้เวลาแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้ในการแบบรื้อฟื้นความจำที่ผ่านมาเนาะอ่ะนั่นแหละ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมีเรื่องมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วขวัญทำคลิปสั้นก็ทำแล้วนะทำคลิปยาวก็ทำแล้วคือแบบทำมาหลายคลิปมากนะคะ แต่ก็ยังมีหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะและเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือผู้ชายมุสลิมเนี่ยสามารถแต่งงานได้4คนจริงหรือเปล่า จริงค่ะ เพราะว่าเป็นอนุมัติของศาสนานะคะ ที่สามารถแต่งงานได้4คน ซึ่งมันก็มีข้อแม้อยู่ในนั้นนะคะว่า การที่จะแต่งงานได้4คนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย และการที่จะแต่งงานได้4คนเนี่ยคุณผู้ชายนะคะจะต้องมีความรับผิดชอบให้เท่าเทียมกันทั้ง4คน ไม่ใช่ว่าแต่งมาเพื่อสนองความต้องการทางเพศ ไม่ใช่ว่าแต่งมาแล้วก็ทิ้งๆขว้างๆไม่สอนเรื่องศาสนา มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ และหลายๆคนเลยก็คือเข้าใจผิดว่าจะแต่งมาทำไมตั้ง4คนมีคนเดียวก็เกินพอใช่ไหมนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดกันไปหมดนะคะ จริงๆอ่ะการที่จะแต่งงานเนี่ยแล้วรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยทุกคนค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ คือขวัญเนี่ยอธิบายไปแบบหลายรอบมาก แต่ก็ยังมีคำถามเข้ามาอีกอยู่นะคะ และขวัญก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มอธิบายให้เข้าใจยังไง คือมันหลายคนต่อหลายคน ซึ่งขวัญก็บอกนะคะว่าให้ไปฟังในคลิปวิดีโอขวัญเถอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งขวัญก็ไม่อยากจะพูดเยอะเนาะ จริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนคิดมากอะว่าแบบถ้าฉันแต่งงานกับเขามาแล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากแต่งงานกับคนอื่นอีกอะฉันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนค่ะผู้หญิงเราอะถ้าเกิดว่าเรามั่นใจในตัวเอง เราทำดีที่สุดแล้ว เราทำหน้าที่ภรรยาดีที่สุดแล้ว เราจะกลัวอะไร เราจะกลัวอะไรขวัญถามจริงๆมีคนเคยถามขวัญนะคะว่าถ้าเป็นพี่อะถ้าเป็นขวัญอะ ขวัญจะห้ามไหมถ้าเกิดว่าสามีอยากจะแต่งงานอีกขวัญบอกเลยว่าขวัญไม่ห้ามไปแต่งเลยถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดีกว่าเราคือดีทุกอย่างทั้งรวยทั้งสวยทั้งเก่งคือเป็นคนดีมีศาสนามากกว่าเราก็ไปเอาเลยค่ะ ขวัญไม่ห้ามเลยเกิดว่าขวัญดูแลเขาไม่ดี หรือว่าขวัญบกพร่องอะไรก็บอกขวัญนะขวัญจะได้เดินออกมา แล้วขวัญก็จะหยุดยุติการเป็นภรรยาของเขาไปเลยแค่นั้นพอนะคะอันนี้คือสำหรับขวัญแต่ขวัญจะไม่ห้ามถ้าเขาจะมีใหม่ถ้าเกิดว่าขวัญบกพร่อง ในหน้าที่ที่ขวัญรับผิดชอบแค่นั้นเองทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนมีดีอยู่ในตัวจะกลัวทำไม จะกลัวทำไมกับการที่เขาจะไปหาคนอื่น จะกลัวทำไมและถ้าเขาจะไปมีคนอื่น โดยที่ไม่ได้บอกเราโดยที่เขาไปแอบอยู่แอบกินไปแอบมีชู้อันนั้นนะมันยิ่งจะไม่เสียหายกว่าการที่เขาไปแต่งงานให้มันถูกต้อง โดยที่เรารับรู้โดยที่บอกเรา แต่มันก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะรับได้แต่ก็ไม่ได้หมายความผู้ชายทุกคนเขาจะเป็นนะคะทุกคนค่ะ หลายๆคนเนี่ยขวัญว่าควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่นะแต่เราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้แต่ก็ควรจะคิดดูให้ดีๆนะคะว่าอันไหนมันใช่อันไหนมันไม่ใช่อันไหนเราควรคิดอันไหนเราไม่ควรแบบ คือแบบตื่นตูมไปก่อนอะไรอย่างนี้ เอาจริงๆนะคะว่าการที่แบบ คนคนนึงเนี่ยจะรับผิดชอบชีวิตคนคนนึงเนี่ยเหมือนที่ขวัญบอกมันไม่ใช่เรื่องง่ายคือถ้าเกิดว่าเอาเขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วเนี่ยเรานะคะซึ่งผู้เป็นสามีเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบชีวิตผู้หญิงคนนั้นน่ะตลอดทั้งชีวิตเขาจนตายจากกันไปเลยนะคะไม่ใช่ว่าเอามาแล้วจะไม่รับผิดชอบไม่ดูแลเอามาแบบทิ้งๆขว้างๆแบบนั้นมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทุกคนค่ะทุกคนต้องเข้าใจสมัยนะคะว่าการที่รับผิดชอบชีวิตคนคนนึงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่า รับผิดชอบเขา ก็หมายถึงชีวิตของเขานะคะถ้าเกิดว่าเป็นอะไรทำผิดอะไรไม่ดีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่เราจะต้องช่วยเหลือผู้เป็นสามีก็จะต้องช่วยเหลือก็จะต้องทำหน้าที่ผู้เป็นสามีให้ดีที่สุดถ้าเกิดว่ามีปัญญารับผิดชอบ2 3 4ก็เอาไปเลยค่ะ แล้วให้เท่าเทียมกันด้วยนะไม่ใช่ว่าคนแรกได้บ้านได้รถคนที่สองให้ไปอยู่กับต๊อปมันก็ไม่ได้ มันต้องเท่าเทียมกันหมดทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไปถึงสาวๆหลายๆคนที่กำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะว่า อย่ากลัวไปเลยค่ะ อย่ากลัวเลยขนาดว่าเราคนเดียวเนี่ย ให้ผู้เป็นสามีเราเนี่ยเลี้ยงเราให้มันรอดก่อนนะคะสอนศาสนาให้เราให้ได้ก่อน สอนละหมาดให้เราก่อน สอนเรื่องศาสนาเราให้ดีให้ได้ก่อน นะคะและไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปหาเพิ่ม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีดีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะคะ ฝากไปถึงทุกคนด้วย ซึ่งถ้าใครนะคะ เข้ามาเจอคลิปวิดีโอขวัญแล้ว ก็เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะคะว่าอย่าอคติมากเลยกับผู้ชายมุสลิมเนี่ยไม่ใช่แค่มุสลิมปากีนะมุสลิมทั่วโลกนั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าเขาเนี่ย จะแบบว่าแต่งกับเราแล้วอยากจะมี2 3 4 5มันไม่ใช่ทุกคนนะทุกคนค่ะ แล้วดูสถานะ ดูเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูฐานะของเขาด้วย เขามีปัญญาที่จะเลี้ยงเราให้รอดก่อนไหม <laughs> เขามีปัญญาที่จะแบบว่าไปดูคนที่มีบ้านมีรถให้คนที่2ที่3ที่4ไหม ดูก่อนนะคะก่อนที่จะกลัวก่อนที่จะคิดอะไรแบบไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญจึงอยากจะมาพูดไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครนะคะมีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักก็ตามแต่ที่กำลังคบหากับผู้ชายมุสลิมเนี่ยหรือว่าจะแต่งงานกันเร็วๆเนี่ยคือกลัวอยู่อะช่วยแชร์ไปบอกเขาด้วยนะคะว่าอย่ากลัวถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยดีพอมีความสามารถพอคุณมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว ว่าคุณสามารถทำหน้าที่ของคุณได้ดีที่สุดคุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ตามนั้นแหละนะคะ ทุกคนค่ะโอ้วันนี้คืออีฉันมาหน้าสดมากนะทุกคนค่ะ <laughs> คิ้วกับบ่มีพี่น้องค่ะไม่เขียนกงเขียนคิ้วไม่ทำอะไรกับหนังหน้าเลยนะคะทาแค่ลิปนิดนึงนะทุกคนค่ะนั่นแหละ เนี่ยเวลาพูดนะทุกคนค่ะ จริงเวลาคนทำคลิปวิดีโออะอยู่ปากีซึ่งมันไม่ได้เหมือนแบบประเทศใดในโลก ซึ่งเวลาเราจะอัดคลิปวิดีโออย่างเงี้ยเสียงอันโน้นมาเสียงอันนี้มา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดิฉันปวดเฮดมากนะคะจริง ๆ ทุกคนค่ะนั่นแหละอ่ะนั่นแหละทุกคนค่ะถ้าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนะมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็สามารถนะคะคอมเมนต์ถามขวัญได้ว่า Facebook ขวัญอะไรหลังๆมาเนี่ยขวัญไม่ได้ลงลิงก์อะไรใดๆใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากติดต่อขวัญมาหลังไมค์เนี่ยก็คอมเมนต์ถามขวัญมาได้นะคะเดี๋ยวขวัญก็จะเอา Facebook ให้เนาะหรือว่า และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ และก็ไขข้อสงสัย และก็ไข ความเข้าใจผิดๆของเพื่อนๆหลายๆคนได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ